มีเงินเหลือใน G-wallet หลังโครงการคนละครึ่ง พลัส อย่าพลาดวิธีถอนเงินแบบไม่เสียค่าธรรมเนียม หลายคนอาจสงสัยว่า หากมีเงินเหลือใน G-wallet หลังจากใช้จ่ายในโครงการคนละครึ่ง พลัส จะต้องทำอย่างไรกับเงินที่เหลือ ธนาคารกรุงไทยมีคำตอบสำหรับคุณ คุณสามารถถอนเงินหรือโอนเงินออกจาก G-wallet ไปยังบัญชีธนาคารหรือพร้อมเพย์ได้ทันที โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่อาจพลาด คุณไม่จำเป็นต้องรอจนกว่าโครงการจะสิ้นสุดก็สามารถถอนเงินได้เลย ขั้นตอนการถอนเงินจาก G-wallet ไปยังบัญชีธนาคารหรือพร้อมเพย์ เปิดแอปเป๋าตังและเข้าสู่ระบบด้วยรหัส PIN ของคุณ เข้าไปที่ G-wallet และเลือกเมนู โอนเงิน เพื่อเริ่มต้นกระบวนการ เลือกช่องทางโอนเงินที่คุณต้องการโดยมีตัวเลือก สอง แบบคือพร้อมเพย์ Wallet หรือบัญชีธนาคาร กรอกข้อมูลปลายทางหากเป็นบัญชีธนาคารให้กรอกหมายเลขบัญชี และหากเป็นพร้อมเพย์ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียน ระบุจำนวนเงินที่คุณต้องการถอนออกจาก G-wallet ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าถูกต้องแล้วกด ยืนยัน ใส่รหัส PIN อีกครั้งเพื่อยืนยันการทำรายการ เมื่อการทำรายการเสร็จสิ้นเงินจะถูกโอนเข้าบัญชีปลายทางทันที โดยไม่มีค่าธรรมเนียมแต่คำถามที่น่าสนใจคือ คุณคิดว่า G-wallet จะมีบริการใหม่ๆ อะไรอีกในอนาคตที่อาจทำให้การใช้จ่ายของคุณสะดวกยิ่งขึ้น ชวนให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นลงในช่องความคิดเห็นเลย